ครับ อย่างที่รู้กันครับ ตอนนี้ dashboard ก็มี time frame นะครับ 5 นาทีนะครับ เป็นเขียวแดงนะครับ time frame 15 นาทีนะครับ time frame 15 นาที เป็นเหลืองแดงนะ time frame 30 นาทีเป็นแดงแดงนะ time frame H1 เป็นเขียวแดงนะ ฉะนั้นตามหลักแล้วผมตีว่าเราควรที่จะต้องเล่น sell นะครับ เราควรที่จะต้องเล่น sell นะ แต่ตอนนี้มัน reject sell มา 2.0 นะ คือตอนนี้มันกำลังทำท่าขึ้นอยู่นะ ฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ กว่าจะ sell ได้นะ ยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะขอเข้า position ก่อนนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีข่าวมาเร็วๆนี้นะ ผมก็จะขอเข้าที่ high เลย3ที่ high นะครับ เราก็ง่ายๆเลยครับ การใช้ method dashboard นะครับ เราก็กดตรงปุ่มนี้นะครับ แล้วก็วางไม้ได้ที่ high เลยนะ สัญญาณ dashboard เนี่ยก็จะมี 5 นาที 15 นาที 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะดูเน้นๆนะครับ เราก็จะดูเน้นๆแค่สัญญาณ 5 15 30 เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันชี้ว่า time frame เนี่ย 5 15 30 เนี่ยตรง main เนี่ยเป็นแดงนะ แต่สวิงยังหลากสีอยู่นะ ฉะนั้นอาจจะมีการกลับตัวขึ้นเล็กน้อยนะ ในความคิดผมกลับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ RSI lowest อยู่ที่ 51 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 61 66 นะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังพยายามขึ้นอยู่นะ แต่ว่าก็ใกล้จะชน 70 อยู่แล้วนะครับ ในเมื่อมันใกล้จะชน 70 อยู่แล้วเนี่ย โดยตามปกติเนี่ย หลังจาก 70 เนี่ย over 70 ไปก็จะถือว่าเป็นการ overbuy นะครับ เป็นการ overbuy นะ H4 ตอนนี้ขึ้น bullish อยู่นะครับ ก็คือทำเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่ายังไงตัวเราเราก็จะชี้ที่ time frame เป็นแดงเป็นหลักนะ ซึ่งผมก็จะเล่นทางขาลงมากกว่านะครับ เราสามารถวาง position ได้นะครับ ตามเส้นพวกนี้เลยนะ มันจะมีเส้น low mid low mid high กับ high นะครับ ส่วน 2 เส้นนี้เขียวกับเหลืองเนี่ยนะครับ ถ้าแดงอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ แปลว่ามันมีแรงลงนะ ถ้าเขียวอยู่ข้างล่างแปลว่ามีแรงดันขึ้นนะ ฉะนั้นช่วงนี้มีแรงลงอยู่นะครับ มีแรงในการทำขาลงอยู่นะ ถ้าเส้นตรงนี้นะครับกว้างนะครับ แยกกันนะครับ กว้างขึ้นนะครับ แล้วเส้นสีไหนอยู่ด้านล่างเนี่ยจะมีแรงดันฝั่งนั้นมากเป็นพิเศษนะครับ จะมีแรงดันทางฝั่งนั้นมากเป็นพิเศษนะ ระบบ dashboard เนี่ยมีระบบ trailing ด้วยนะครับ ระบบ trailing เนี่ยเขาจะสามารถ TP ได้โดยอัตโนมัตินะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าครบตาม condition เขาเขาจะเปิดกันหน้าทุนไว้ให้นะ ที่เหลือเราก็ปล่อยให้เขาไหลไปตามเรื่องเลยนะครับ ว่ากำไรไหลเท่าไหร่นะ วันนี้ก็จะมีการทดสอบให้เห็นนะครับ ผมเข้า sell ประมาณนี้นะครับ ผมเข้าขาลงประมาณแถวๆนี้นะ ก็ตามเส้นเขียวปะตรงนี้เลยนะครับ ถ้าซูมสกอร์กันก็คงจะเห็นชัดกันดีนะครับ ที่เหลือเราก็คือจะปล่อยให้เขาไปตามเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็บวกไปแล้วนะ ในไม้แรกนะถ้าเรารู้จังหวะจะโคนดีนะครับ ไม้แรกก็จบได้นะ ไม้แรกก็จบได้ แต่ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นโดยปกติผมจะแก้ไม้หนึ่งไม้นะครับ จะออกเองเพิ่มหนึ่งไม้นะ เป็นการแก้ไขนะ ถ้ายังไม่สำเร็จอีกก็จะให้ทางตัว dashboard เนี่ยเป็นคนจัดการที่เหลือทั้งหมดนะ ฝั่งสีเขียวมันก็คือแรงดันขึ้นนะครับ แรงดันขึ้นนะ reject นะครับ reject 5.0 เนี่ยแปลว่ามีการ reject ฝั่ง sell ค่อนข้างบ่อยนะ คือเขาพยายามจะลงมาแต่ก็ลงมาไม่ได้นะครับ พอถึงจุดหนึ่งก็ จะขึ้นไปนะครับ พอถึงจุดหนึ่งก็จะขึ้นไป มันถึงมีการ reject บ่อยๆนะครับ ซึ่ง reject ตรงนี้เนี่ยเอาตรงๆก็จะเป็นจุดว่าเราเล่นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวผมเนี่ยถ้าเจอ time frame ที่เป็นเอกฉันท์แบบเนี้ย ผมก็จะพยายามไม่เล่นสวนเทรนนะ เพราะว่าถ้าเล่นสวนเทรนเนี่ยบางทีมันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะ ฉะนั้นเราก็ไม่เลือกที่จะสวนนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ คราวนี้เนี่ยก็ที่เหลือเราก็มารอดูเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำอะไรมากมายนะ รอดูไปอย่างเดียวนะว่า มันจะเป็นยังไงนะ ก็ตอนนี้ก็บวกอยู่นะครับ ติดลบนิดหน่อยในบางครั้งนะครับ เป็นช่วงตอนอยู่ตรงโซนระหว่าง mid high กับ high พอดีนะ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ เข้าตรง high เลย รอ pending ที่ high อยู่แค่นั้นเองนะ รอ pending ที่ high อยู่ ตอนนี้ผมก็ ปล่อยไหลนะครับ ปล่อยไหล เดี๋ยวเขาจะมีการ เปิด trailing ระบบ trailing ให้เองนะ เมื่อถึงจุดนะ ตอนนี้ระบบ trailing ยังไม่ได้ออกเพราะยังไม่ถึงจุด นะครับ เดี๋ยวระบบ trailing มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เส้นสีแดงปะนะ เนี่ยคือระบบ trailing นะครับ ถ้าเขาถอยมาชนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้กำไรได้ลำไยตามนั้นนะครับ ได้ลำไยตามนั้นนะ ถ้าในกรณีถ้าเขา ค่อยๆถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ เส้นสีแดงปะนี้ก็จะตามนะ เส้นสีแดงปะนี่ก็จะตามนะ แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามันขึ้นไปเร็วเราก็คงจะไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็หาจังหวะเข้าใหม่ อ่ะ อย่างนี้ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะ ดูกันนะครับ วิธีการเล่นเนาะ วิธีการใช้ dashboard นะ เขาทะลุโซน mid high มาครับ ถ้าเขาทะลุโซน mid high มาเราก็พอจะได้นะ ยังไงเราก็จะเล่นทางฝั่งลงอย่างเดียวนะครับ ด้วย time frame เนี่ยไปชี้ชัดกันที่ลงมากกว่านะ ไปเจอกันอีกทีได้แถวแถวเส้น mid low นะ แถวแถวเส้น mid low นะ เราก็จะสลับกลับไปดูสถานการณ์กันเนาะ นั่นไว้ก่อนดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจการใช้เรียนรู้เกี่ยวกับ dashboard นะครับ ก็ให้กด follow นะครับ แล้วก็ inbox กันมาได้นะครับ นะถึง low จริงๆด้วยนะครับเวลาไลฟ์ผมหมดพอดีนะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็ มาเจอกันนะครับ ทุกๆวันจันทร์อังคารพุธแล้วก็ศุกร์นะครับ เวลาเดิมนะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับ